สวัสดีครับ มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็ขอเริ่มกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 นะ ก็ปรากฏว่าลิเวอร์พูลฮะคว้าชัยชนะได้แล้วนะ หลังจากที่ต้องบอกว่าคือจับเลยทีเดียวฮะเฉือนเอาชนะอาแจกไป 2-1 นะ โมซาลาห์ยิงขึ้นนำไปก่อนนะแล้วก็โดนอาแจกตีเสมอได้ก่อนที่มาได้ เจอมาติฟครับมงเข้าไปในนาทีที่ 89 นะฮะเกือบจะหลุดเสมออยู่แล้ว แต่ว่าลิเวอร์พูลก็ยังกลับมาได้ครับผมนี่แบบตอนแรกกะตื่นมาดูทั้งเกม ตื่นมาดู 5 นาทีสุดท้ายเออ ก็ยังดีวะแม่งได้ดูมาติฟมงก็ถือว่าลิเวอร์พูลก็เอาจนได้นะครับผมที่จะเก็บ 3 แต้มมานะครับผมดับซ่าอาแจกที่ในลีกยังไม่แพ้ใครเลยชนะรวดมา 6 เกมนะก็ถือว่าแข็งแกร่งครับก็ทำให้กลุ่มนี้เนี่ยมี 3 คะแนนเท่ากันอยู่นะฮะนาโปลีลิเวอร์พูลอาแจกฮะก็น่าจะขับเคี่ยวกันยันนัดสุดท้ายเลยทีเดียวส่วนคู่ของนาโปลีเขาเตะคืนนี้นะฮะตอนแรกก็งงเหมือนกันหาผลตั้งนานอ้าวแม่งไม่ได้เตะคืนนี้นี่หว่านะฮะในขณะที่กลุ่ม B เอาจริงนะกลุ่มอื่นเนี่ยผลการแข่งขันนี่มันตรงข้ามกับที่ผมคิดเมื่อวานนี้ไว้แทบเกือบทุกคู่เลยนะฮะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเปิดบ้านเอาชนะตาหมีแอตมาดริดไป 2-0 ซะอย่างนั้นฮะ FC ปอร์โตก็แพ้กระจุยให้กับคลับบรูชไป 0-4 นะกลุ่ม C อันนี้ไม่มีผิดพลาดครับวิกไออินเตอร์มิลานครับบุกไปเอาชนะวิกตอเรียพิลเซนได้ 2-0 ส่วนคู่บิ๊กแมตช์ก็แหมบาร์ซ่า <laughs> ไม่ซ่าแล้วนะ โดนบาเยิร์นเปิดบ้านอัดไป 2-0 นะส่วนกลุ่ม D Dog นะสปอร์ติ้งก็เอาชนะสเปอร์ของนักคอนเต้เนี่ยไป 2-0 นะแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซยแพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ตไป 0-1 นะฮะก็ <laughs> เป็นผลการแข่งขันที่อย่างที่บอกไปก็คือตรงข้ามกับที่คิดไว้เมื่อวานแทบเกือบจะทุกคู่เลยนะฮะในขณะที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็มีอีกเพียบเลยนะฮะเริ่มกันตั้งแต่กลุ่ม A นะเจ้าแรนเจอร์ครับเปิดบ้านเจอกับทางนาโปลีนะกลุ่ม E มีเอซีมิลานเปิดบ้านเจอซาเกบแล้วก็เชลซีเจอกับซาลซ์บวร์กฮะเดี๋ยวคงจะได้เห็นว่าแกรมพอตเตอร์ครับคุมลูกทีมนัดแรกผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะฮะส่วนกลุ่ม F มีชัคเตอร์โดเนตเจอกับเซลติกเรอัลมาดริดเจอกับไลป์ซิกนะส่วนกลุ่ม G มีโคเปนเฮเกนพบเซบียาแล้วก็แมนซิตี้ครับเปิดบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์นะฮะฮาแลนด์เจอทีมเก่าแล้วนะส่วนกลุ่ม H ยูเว่เจอเบนฟิก้าแล้วก็มาคาบี้ไฮฟาพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมนั่นก็เป็นศึกถ้วยใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนวันนี้ที่ยังคงเตะต่อเนื่องนะส่วนแมนยูไนเต็ดเราตอนนี้ก็บินไปมอลโดวาแล้วฮะตอนแรกคิดว่าจะมี press conference เมื่อวานครับกลายเป็นว่าเดี๋ยวคงจะต้องมีวันนี้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวคงจะต้องดูอัปเดตล่าสุดจากเทนฮากแล้วกันเนาะแต่คิดว่าก็มีความเป็นไปได้สูงที่เทนฮากจะจัดชุดผู้เล่นแบบจัดเต็มนะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกมเบรกทีมชาติแล้วไม่ได้มีบอลลีกบอลถ้วยมาในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าก็คงจะต้องจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียวสำหรับแมนยูไนเต็ดนะเพราะถ้าไม่ชนะอีกบอกเลยว่าหนักเลยเพราะคู่ต่อสู้เนี่ย FC เชอริฟนี่ก็ไม่ธรรมดานะปีที่แล้วนี่มาดริดก็ชนะมาแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แมนยูไนเต็ดประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะครับผม